สวัสดีจ้าพี่น้องมากินข้าว ตกมามื้อนี้เมียหลายพี่น้อง เฮ็ดแนวกินก็บ่ได้ ตาน้อยได้ไปซื้อมาให้กินเอา มาแล้วจ้ะ ทุกคน แซ่บๆนำกัน ขอไว้ทั้งใจ
แซ่บบ่จ้า ฝีมือเป็นยังไงจ้าแซ่บบ่
มาพี่น้อง
เดี๋ยวต่อไมโครโฟนก่อน ต้องเอาไปทางเสียงแพร่ว่าพี่น้อง มา
กินข้าวนำกัน
กินข้าวน้ำกันสุขผู้สุขคน พี่น้องกล้องไปลืมซื้อน้ำครับผม อ่ะน้ำไม่ออกแม่ม่าน กินเขาเอา ตั้งเทิงนี้ พี่น้องจังเห็นเอาติ๊บเขาตั้งเทิงนี้ เอาที่เจอ
โอ้ย
พี่น้องบ่เห็นติ๊บเขา
โอ้ย บ่เห็นว่าเป็นหยังดอกเนาะพี่น้อง
โอ้ย มา กินข้าวกันครับผมสวัสดีครับผม มากองเขาหน่อย ใส่กองเขาหน่อยมาแซ่บๆน้ำกันครับผม นี่ น่อง ไก่ย่าง ร้อยเอ็ด เอา มักดากบ่ เอาเดี๋ยวแกดากให้กันซะว่าได้กินดากหนางอเลยครับผม เห็นบ่ เอาว่าได้กินดากเอาดากมันหลอกกัน อืม ดาก อืมเอากิน <laughs> กินได้ไหม <laughs> มากินข้าว
เบิดก็มีบ่ผักบุ้ง
หืม
ผักบุ้งเบิดจะบ่
อืมทำไมเก็บอยู่
อยู่ข้างนอกแม่นเบิดแล้ว
มาแล้ว อืม แซ่บตัวละ อืม ไก่ย่างไม่เชื่อ ตัวละหกสิบบาท ถูกๆ
อ่ะพี่น้อง แซ่บๆเหมือนกัน
อืมสุดยอด สุดยอด แซ่บมาก
แซ่บเนาะ
อืม
ไก่เพิ่นมักเล่นอ่ะ
นิ่มนุ่ม เครื่องตัวหกสิบบาท ตัวหนึ่งร้อยยี่ มันบ่ ตำหูมีผิดหวัง น้องคนนั้นมาตำให้เฮา น้อง ร้านเรา มาตำให้เฮาเพิ่นบ่เอาเลย เห็นบ่
บ่
อืม แม่ยาย แล้วบ่เอาเลยแล้วเราขวดใส่จาน <laughs> ที่มันบอกว่ามาซิมมึงไง
อืม
เขาสั่งมันแล้ว
แม่นเขาตำกินเอง
อืม อืมครับ
ตำตำบ่แซ่บแล้วก็บ่ให้ลูกค้าแล้ว
อืม แซ่บขนาดพี่น้อง อืม อืม
แซ่บเนาะ
อืมนิ่ม กับไก่ย่าง ไก่ย่าง ไก่ย่าง ออกจากขอนแก่นมา
อืม
ไก่ย่างเนี่ยวะคือขอไปกินกับเจ้า
เขาสวนกวาง
ที่สิเขาชัยภูมิบ่ เขาสวนกวางบ่แม่นบ่
เขาไปใจมาว่าตอนนั้น
เขามาจากอุดร
แม่นอยู่บ่
แม่น เขามาจากอุดรมาจากหนองคายมาจากบึงกาฬ
เขาไปเที่ยวภูทอกกันบ่
อืม แล้วหน่อยรอกิน รอกินลาบก็กินยังนะ หลายจังหวัดแหละพี่น้อง
ไปขอลูก
อืม จังหวัดใดก็ไปเหมือนกัน
ไปวัดไปวัดไปหาขอลูก
ไม่ได้ไปแค่ ภูกระดึงอยู่จังหวัดอะไรบ่
จังหวัดเลย
เลยบ่อืม
ก็ปีนบ่ไหวหรอก ขนาดภูทอกยัง
อืมไม่ได้ปีน
บ่
ซุมือไม่ได้ปีนแล้ว
เฮ็ดจั่งใด
จ้างคน
อืมเฮ็ดตุนเขาเจ้า
ไอ้ก็จะมัดแขนมัดขาแล้วก็จะหาบสองคน
เดี๋ยว
หืม
เรา
เอาอีหลี ก็เห็นอยู่
เจ้านั่งเสลียงหรอก
อืม มัดแขนมัดขา <laughs> ก็เป็นจำนวนเด้อ เขาเจ้า
บ่ ท่านบ่มีลูกปีนไหวอยู่
ว่า เขาเจ้าบ่เฮ็ดอันนั้นหรอวะ อีหยังก็ ชื่อซา เขาเจ้าคือว่าสิเฮ็ดขึ้นซาเนาะ ขึ้นซาโหนนะ กระเซ้านะ เขาเจ้าว่าสิเฮ็ดอยู่เด้อ
ผู้ใดวะ ผู้ว่าราชการจังหวัดบ่
อืม
ช่วงนี้เฮ็ดบ่ได้ดอกโควิด
อืมแซ่บครับพี่น้อง
มาเด้อพี่น้อง
เที่ยวเมืองไทยเมืองไทยนี่มีหม่องเที่ยวหลายเที่ยวงามจะภาคอีสานนี่ก็เที่ยวบ่จบอยู่พี่น้องหม่องงามๆเนาะอีหลีเด้อวัฒนธรรม
ที่เขาไปมีอย่างนะที่เขาไปมีภูทอกผาตากเสือ
พระแตกเสียเขาไม่ได้ไป
ข้อย
แม่นบ่เขาไม่ได้ไปออกออกเดินสายหานอนบ้านหมู่
บ่ได้ไปแหละว่าคาแตะเมา
ก็ตามนั่นก็ดีคือกันเนาะออกเดินสายหานอนบ้านหมู่หากินต้มไก่บ้านหมู่นะไปเรื่อยๆคือรถขายโอ่งกว่าจะมีเงินเติมน้ำมัน <laughs> ม่วนครับ
ไปภูทอกไปผาตากเสือไปอันอิหยังเอาวะ
แวะหาหมู่ไปเรื่อยๆ
ตอนบ่ทันได้มีลูกไปขอลูกอยู่อั่นหยังกะเฮ้ย
หา
ผาตากเสือ
อืมหาแบบเสืองามเลยแต่ว่าต้นหน่อยบ่ได้ปลา
ตอนแรกก็บ่คิดว่าสิได้เดะบ่คิดว่าสิติดนะ
อืมกินปั๊บเลย
อืมเอาลงไปอยู่พัทยาพู้นจั่งติดอ่ะ
อืม
แม่นบ่วะ
แม่น
ถึงเราอยู่บ้าน
ไปขายของเอาไปขายผ้าไปขายเกิบ
เออ
<laughs> ม่วนม่วนเลยนะแต่ก่อนไปขาย
อาหารมาลงให้เราเนี่ยไปขาย
ไปขายเสื้อผ้า
ขายบ่ได้ก็ซุมนำตลาดนำกันละเอาขนมมาให้เอา
แต่ว่าก็ได้อยู่เด้พี่น้องย่างบ่ได้ก็ได้มือละสามร้อยสี่ร้อยอยู่เด้
มื้อละสามสี่ร้อยพอได้ซื้อแนวกิน
อืมพอได้ซื้อแนวกินเด้แต่ว่าไปขายกันมันเพิ่นฮู้จักคนหลายเนาะหมู่หมู่ในตลาดโอ้ยแตกแซวซ่าอยู่ม่วน
จะว่าพวกขายไอติมจะว่าพวก
อืมม่วนเนาะ
ม่วนได้เรียนรู้อิหยังหลายหลายอย่าง
อืม แล้วก็มีหยังก็มาเว้าให้กันฟังกันฟังมื้อนี้มื้อ
ไปพ้อ
วันอาทิตย์ไปดิเออ
อืมไปพ้อไปขายของอยู่หั้นอยู่นี่มาไปพ้อนู่นนี่นั่นมา
อืม
ไปหาอืม
มาบอกกันมื้อนี้เนาะ
หม้องตลาด
แนะนำกัน
ตลาดหม้องใดดี เอาแล้วก็คิดฮอดพี่ทีกับพี่อุ้ยนะ
อืม ช่วงนี้โควิด
เขาบอกเราอยู่ว่าพัดลมเสีย แล้วว่าเอามาเลยจะมาซ่อมพี่ทีจะซ่อมให้
เพิ่นไปขายของกันบ่
มาขายบ่ได้แล้ว
คือ มันอยู่ที่กัน
มัน
ตตลาดก็จะปิดบ่อืม ครับส่งผลกระทบมาทุกด้านนะนะ
ไปขายของได้กี่ม่วนพี่น้อง
มันได้หมู่ได้หยอกได้จะเจอคน คนที่สนิทกันเนาะ บ่ก็บ่สนิทดอกก็ไปฮู้จักกันอยู่พุ่นล่ะมันได้ม่วนแหมพี่น้อง
ขายบ่ได้ก็แจกแล้วแต่หน่อย <laughs> ได้ไปใหม่ๆนี่อุ้ยคนลุมว่าซั่นเนาะ
อืม เกือบ เอ้าก็บ่กิน
เขาบ่มัก
เรามามากกันน้อง
เขาบ่มักหม้องขาโต้นมัน
เออ
ขาโอ้ยมันบ่
อืม ถ้าฉันเมื่อล้างกับบอก
เขาบ่มักเขามักแต่หน้าเอิกมัน กระดาก ลูกไงที่พาลูกไปหาขายของอยู่ดอกกัน
มันได้ประสบการณ์เนาะ
เศรษฐกิจดี ตอนแรกก็อยากอายอยู่แล้วเนาะ
อืม
ขายอ่ะ
ก็จะหน่อยบ่อาย บ่ มันบ่ได้อายหรอกมันเขิน พอได้เงินนะ พอได้จับเงินดูๆเนาะ ได้ทอนเงินได้จับเงินดูๆมันมันม่วนขึ้นแล้ววันนี้นะ
ฝนตกก็พากันไปว่าซั่น
อืมฝนตกก็พากันไปดูคัก เฮามาเซาเฮามาเซาขายตอนฝนตกเนาะฝนตกฤดูเนาะ เพราะว่าตัวหน่อยไปขายพวกมือสองแหมมันกับ ปูเลยเนาะเอาผักใบปูถ้าฝนตกมันเกิดมันกับ
บ่นำมื้อนั้นฝนตกแฮงๆของพี่ทีกับของพี่อุ้ย
อืม เละเหมือนเนาะ
เออ มันขายเครื่องใช้ไฟฟ้า
เพราะว่าเพิ่นเป็นช่าง เพิ่นเป็นช่างเพิ่นก็ เนาะเพิ่นเอามาซ่อม จังพัดลมตัวนี้ อันนั้นเสีย ได้พัดลมตัวใหม่มา มีอะไรตัวนั้นเอามาใส่ตัวนี้ก็เนาะ คือยัง คือยังกระปุกนี่ล่ะ อืม เราได้จะกระปุกมา ได้จะกระปุกมาเพราะท่านได้ฝาเลย แล้วก็มาไว้เฮียนเล่าก่อน เดี๋ยวสักพักนึงฝามันก็ตามมาเอง อืมถ้ามันมีฝาแล้วขายได้แบบนี้เนาะ ขายของมือสองมันก็สิประมาณนั้น อันนี้ ถ้ามันบ่มีฝามันบ่มีคาเลยเนี่ย ก็ใส่แค่น้ำก็ใส่นั่นก็มีคาอยู่นั่นล่ะ เพราะมันครบองค์ประกอบมัน มันก็จะเพิ่มราคามาอีกมันบ่ล่ะพี่น้อง
ตลาดที่เขาไปขาย ส่วนมากคนงานก่อสร้างหลายนะ
อืมลางเทื่อก็ไปจับเอานำพ่อค้าแม่ค้านำกันนั่นล่ะเนาะ
น้ำส้มปั่น บ่ใส่น้ำตาล ใส่แต่น้ำส้มซื่อๆ
โอ้ยอิ่ม อิ่มครับ
กินบ่
มื้อนี้ตำแซ่บอยู่
หวานก็แซ่บ
อืม อืม
กินมาบ่ ฮะ กินละ
อืม จะได้เวลาออกเดินทาง
เดี๋ยวของ
อืม ขอบคุณครับไปก่อน สวัสดีครับ